สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่คือบ้าน ไม่ได้ยินเสียงเลย นี่คือหลังคา
นี่คือหลังคา
เปิดประตูออกมา
เปิดประตูออกมา
เห็นผู้คนมากมาย
เห็นผู้คนมากมาย
เห็นเขาไต่บันได10ขั้นนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปิดประตูออกไป เห็นเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบของบ้านกันแต่ว่าครูแอมมีเพลงมาฝากเด็กๆของชั้นงามตา มีหน้าต่าง และผ้าม่านสีฟ้า มีพ่อ มีแม่ มีปู่ มีย่า และมีน้องหมา เห่าห้องห้องห้อง เห่าห้องห้องห้อง โอเค เดี๋ยวเราร้องเพลงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ บ้านของฉันสองชั้นงามตา มีหน้าต่างและผ้าม่านสีฟ้า มีพ่อ มีแม่ มีปู่ มีย่า และมีน้องหมาเห่า อีกรอบหนึ่ง บ้านของฉันสองชั้นงามตา มีหน้าต่างและผ้าม่านสีฟ้า มีพ่อ มีแม่ มีปู่ มีย่า และมีน้องหมาเห่า โอเค เด็กๆมีบ้านไหมเอ่ย บ้านเด็กๆสีอะไร สีอะไรนะ ไหนเอามาออกมาสิเอามาตังมาตังออกมาก่อนไหนมาตังลองมาเล่าเรื่องบ้านมาตังให้ครูแอมฟังสิว่าบ้านมาตังบ้านสีอะไรลองเล่าให้เพื่อนๆฟังสิบ้านมาตังบ้านสีอะไรครับ โอ้ มาตังบ้านสีน้ำตาลมีบ้านกี่ชั้นลูก มีหนึ่งชั้นสีน้ำตาลหลังใหญ่หรือหลังเล็กคุยเพื่อนฟังสิหลังใหญ่ใหญ่แค่ไหนไหนลองทำมือก่อนว้าวไหนใหญ่แค่ไหนเด็กๆลองทำมือตามมาตังสิโอ้ใหญ่มากเลยสีน้ำตาลหลังใหญ่มากเลยใช่ไหมคะเด็กๆแล้วมีตัวอะไรไหมเลี้ยงสัตว์ไหมที่บ้าน โอ้ไม่มีบ้านมาตังนะจำนะมีหนึ่งชั้นสีน้ำตาลหลังใหญ่มากต่อไปอาลีนอาลีนออกมาสิ อ้าวอลินไหนเล่าเรื่องบ้านให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิคะ บ้านอลินมีกี่ชั้น โอ้บ้านอลินมี2ชั้น สีอะไรคะ ว้าว สีชมพูไหนใครมีบ้านสีชมพูเหมือนอลินบ้าง นี่ไงเพื่อนมีบ้านสีชมพูเหมือนอลินเลยอ่ะแล้วบ้านของอลินเนี่ยหลังใหญ่หรือหลังเล็ก โอ้ใหญ่แค่ไหนไหนลองทำมือสิคะโอ้โหไหนเด็กๆลองทำมือตามอลินสิโอ้ใหญ่มากเลย แล้วมีสัตว์เลี้ยงไหมคะ โอ้ อ๋ออลินบอกว่าที่บ้านไม่มีสัตว์เลี้ยงเพราะว่าเดี๋ยวกลัวสัตว์เลี้ยงกัดโอเคเลยอ่ะตบมือให้อลินหน่อยค่ะ อ่ะอลินนั่งที่นะคะ อ่ะเด็กๆวันนี้นะครูแอมมีนี่รูปทรงอะไรเอ่ยแต้มแต้มแต้มปิดตาก่อนปิดตาก่อนปิดตาก่อนมือปิดตาไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดตานะอย่าเพิ่งเปิดตานะ อย่าเพิ่งเปิดตานะ N N N เปิดตาได้ค่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ รูปทรงอะไรอ่ะ หรอบ้านจริงหรือเปล่ามีรูปทรงเยอะแยะเลยใช่บ้านไหมนะ ใช่หรอ ใช่บ้านไหมคะ ใช่บ้านจริงไหมบ้านของเด็กๆดูซิว่ามันมีรูปทรงอะไร เนี่ยไอ้สีขาวของครูแอมเนี่ยมีรูปทรงอะไร รู้จักไหมตรงนี้คือรูปทรงอะไร สีไว้ใช่สีไว้รูปทรงอะไรคะนี่คือสี่เหลี่ยม ใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมข้างบนนี้คือสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม นี่สามเหลี่ยมก็มีเดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่คือ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเห็นไหมเอ่ยนับสิพร้อมกัน1 2 3 4สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมครูแอมเก็บก่อนต่อไปไม่ใช่สี่เหลี่ยมอย่างเดียวหลังคาหลังคาเป็นรูปทรงอะไรคะเด็กๆสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ว้าวไหนนะพร้อมกันก่อน1 2 3สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม นี่นอกจากมีสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมแล้วครูแอมยังมีสี่เหลี่ยมเล็กๆอีกนะกระจุกกระจิกกระดุกกระจิกว้าวน่ารักมากๆเดี๋ยวครูแอมจะให้คนเก่งเอ๊ะใครนั่งเรียบร้อยใครเป็นคนเก่งเก็บขาเรียบร้อยนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังคะ ตรงยังคะ เดี๋ยวครูแอมจะให้คนเก่งเนี่ยมาเอารูปทรงเนี่ย ประกอบไปกับโครงสร้างบ้านของคุณครู ไหนใครอยากทำยกมือขึ้น ว้าวเยอะแยะเลยเก่งมากๆเลย
ทำได้ไหม
เราจะเอาใครดีนะ คนแรก เซ็นเซอร์จับเด็กดีก่อน ยังมองไม่เห็น ยังมองไม่เห็นไหนลองเอามือวางบนตักสิ ว้าวเรียบร้อยมากเลยอะ เดี๋ยวครูแอมจะให้ออกมาประกอบรูปทรงนี้ก่อนตอบครูแอมก่อนว่ารูปทรงนี้รูปทรงอะไร
สามเหลี่ยม
อันนี้ใครตอบได้อะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมไหนออเกสลองออกมาประกอบซิว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาจะอยู่ในโครงสร้างไหนอ่ะออเกสจับเลยนี่เอาประกอบเลยลูกเอาวางเลยตรงไหนลูกตรงนี้เหรอค่อยๆจับเลยค่ะ นะเดี๋ยวดูนะว่าออเกสจะทำได้ไหม ทำได้ไหม อุ้ยสนิทไปแล้ว อุ้ย ได้ด้วย ใช่ไหมเอ่ย
ใช่
ใช่ไหมเด็กๆตอนนี้มีตัวบ้านละอ่ะตบมือให้ออเกสหน่อยค่ะตบมือให้ออเกสค่ะออเกสขอบคุณค่ะเพื่อนด้วย
ใช่
ค่ะออเกสนั่งที่ตอนนี้ได้ตัวบ้านแล้วออเกสบอกได้ตัวบ้านแล้วต่อไป นอกจากตัวบ้านแล้วต้องมีอะไรด้วยอะลูก ว้าวหลังคา เอาไว้ทำไมอะหลังคาบ้านเนี่ย
เอาไว้
ป้องกันอะไร
ป้องกัน
โอ้ ฝนแดดลมพายุใช่ไหมคะนี่หลังคาครูแอมเป็นรูปอะไร สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
สามเหลี่ยม
เซ็นเซอร์ตรวจจับเด็กตั้งใจเรียน ว้าว มินอา มาน้องมินอาออกมาค่ะมาประกอบหลังคาบ้านให้ครูแอมก่อน มินอาลองดูซิว่าหลังคาบ้านจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคนอื่นจะได้ออกมาทำนะลูกตรงไหนลูกตรงนี้หรอ ค่อยๆจับเดี๋ยวนะค่อยๆนะ โอ้ ละ ไอ้ตบมือให้มินอาหน่อยค่ะ มินอาขอบคุณค่ะพี่ค่ะขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณสวยๆค่ะ เด็กๆตัวบ้านแล้ว หลังคาแล้วครบหรือยัง
ต้องมีประตู
อันน่าถูกต้องต้องมีประตูประตูบ้านครูแอมมาแล้วค่ะแทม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  ว้า น้องมาตังออกมาติดประตูบ้านให้คุณครูหน่อย ตรงไหนดีนะ เอาตรงไหนแล้วตรงไหนประตูบ้านแล้วเราแกะ ประตูด้านนี้ แล้วเราจะดู เอาวางเลยมาตังวางเองเลยค่ะ มาด้านไหนลูกมาด้านนี้เหรอโอเควิเด็กๆประตูบ้านมาตังได้แล้วตบมือให้มาตังหน่อยขอบคุณครับเพื่อนด้วยครับ อุ้ย ตัวบ้านแล้วหลังคาแล้วประตูแล้วร้อนน่ะต้องมีอะไรระบายนะ หน้าต่างระบายอากาศเอ๊ะใครจะมาติดหน้าต่างให้ครูแอมดีหน้าต่างให้ครูแอมดีนะ อ่ะแพนด้า แพนด้าลุกมาติดหน้าต่างให้คุณครูหน่อยเอาเลยติดตรงไหนดีหน้าต่างค่อยๆค่อยๆโอเคกดลงไปเลยลูกกดลงไป ว้าว อุ้ยแพนด้าติดหน้าต่างให้ครูแอมแล้วตบมือให้แพนด้าหน่อยค่ะแพนด้าขอบคุณค่ะสวยๆโอเค ไม่พอเด็กๆไม่พออากาศมันยังร้อนอยู่ขอหน้าต่างอีกหนึ่งอันตึงใครดีนะ ใครดีนะ กำปั้นกำปั้นมา กำปั้นมา กำปั้นติดหน้าต่างสิ อยู่ตรงไหนลูก จะได้ระบาย ติดเลยลูกติดเลยติดเลยค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ว้าวเด็กๆตบมือให้กำปั้นหน่อยค่ะ กำปั้นขอบคุณค่ะเพื่อน โอเค เด็กๆดูตอนนี้ส่วนประกอบบ้านของครูแอมครบหรือยัง ครบแล้วเด็กๆลองดูนะ มีตัวบ้าน มีหลังคา มี ประตูบ้านถ้าไม่ประตูบ้านเข้าบ้านได้ไหมคะไม่ได้ปีนขึ้นหลังคาก็จะลำบากไปซะเปล่าๆอันนี้คือหน้าต่างเอาไว้ระบายอากาศนี่ครูแอมมีส่วนประกอบของบ้านครบเรียบร้อยเลยไหนขยับออกมาทำอีก ขยับออกมาอีก ขยับออกมาอีกเดี๋ยวครูแอมจะรื้อชุดนี้ก่อนนะเดี๋ยวครูแอมจะให้ออกมาอีกหนึ่งอีกชุดหนึ่งเอาออกก่อนนะเอาหลับตาก่อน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 ใครอย่าเปิดตาดูนะใครเปิดตาดูคุณครูไม่ให้ออกมาทำนะหลับตาก่อนนะหลับตาก่อนนะหลับตาก่อนนะยังนะยังนะยังหาคนทำไม่ได้โอเคอ่ะเด็กๆเปิดตาได้ อ้าวเราจะได้บ้านอีกหนึ่งหลังใครจะมาประกอบบ้านดี อ้าวอันดามาประกอบตัวบ้านให้หน่อย มีอีกลูกไม่ต้องห่วงนะเรามีเยอะอ่ะอันดาประกอบตัวบ้านเลยค่ะ วางเลยลูกวางเลยค่อยๆนะ โอเค อ้าวอันดาได้หรือยังอ่ะหันหน้าหาเพื่อนปรบมือให้อันดาหน่อยค่ะ อันดาขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะต่อไปต่อไปหลังคาบ้าน ใครเอง
นิชา
นิชามาค่ะ นี่นิชามากับป้านั่งให้เรียบร้อยลูกติดหลังคาบ้านเลยค่ะลูก ละเดี๋ยวนะค่อยๆนะเดี๋ยวพายุมาหลังคาตกได้หรือยัง ว้าวสวยมากนิชาตบมือให้นิชาลูก ต่อไป อะไร ปึ้ง
ประตู
อะไร
ประตู
นิชาวดีมา มิชาวดีตรงไหนดีประตูตรงไหนดี โอเค โอ้โอเคค่ะเก่งมากมิชาวดีประตูอยู่ด้านข้างอ่ะตบมือให้มิชาวดีค่ะ ขอบคุณค่ะลูก ต่อไปอะไรคะ หน้าต่างใครติดหน้าต่างดีเอ่ยตันยงมาตันยงมาติดหน้าต่างค่ะ ติดเลยลูกไหนดีโอ้โหหน้าต่างขออีกหนึ่งอันใครดีเนาะตบมือให้ตันยงหน่อยตันยงขอบคุณค่ะเพื่อนด้วยเมกา มาค่ะเมกาติดหน้าต่างให้ครูแอมหน่อยสิอากาศมันร้อนติดตรงไหนดีหน้าต่างเอาตรงไหนดีครับเอาเลยครับติดเลยครับค่อยๆนะโอ้โหอยู่ตรงนี้ยา เยี่ยมเลยตบมือให้เมกาด้วยและขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนก่อน ครับผมอ้าวเด็กๆดูนะบ้านเราตะกี้หน้าต่างอยู่ตอนนี้หน้าต่างขยับมาประตูขยับได้หมดมันเป็นเด็กๆออกแบบได้เลยคราวนี้นอกจากครูแอมมีรูปทรงบ้านให้แล้วมีรูปทรงเลขาคณิตแล้วครูแอมก็มีบ้าน หลังใหญ่ให้เด็กๆด้วย อุ้ยครูแอมจะประกอบออกมาหมดเลยครูแอมจะแยกร่างเขาออกมาหมดเลย ใครจะได้ออกมาทำนะ ไม่รู้ว่าใครจะได้ออกมา อันนี้คือรูปทรงบ้านใช่ไหมคะอันนี้เราจะประกอบบ้านละนี่ ครูแอมขอขยับนิดนึงนะลูกนะ เพื่อนๆจะได้มอง อ้าวคราวนี้เป็น บ้านละ นอกจากมีบ้านแล้วนะ บ้านครูแอมนะ มีหลายชั้นด้วย มีของตกแต่งด้วยอุ้ยใครจะได้ออกมาทำตื่นเต้นน่าดู ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นน่าดูครูแอมวางไว้ก่อนอันนี้คือบ้าน หนึ่งชั้น เอากี่ชั้นเดียวกี่ชั้นชั้นเหรออ่ะใครมาสร้างบ้านสองชั้นให้ครูแอมก่อนไบโอออกมาเร็วมาสร้างบ้านชั้นที่สองน้องเก็บขาเดี๋ยวเพื่อนชนอ่ะเอาบ้านไปสร้างสิเอาไปวางเลยอุ้ยโอ้โหสองชั้นแล้วเด็กๆสองชั้นแล้วเด็กๆตอนแรกมีชั้นเดียวใช่ไหมคะ อ้าว ยังไม่จบอ่ะตบมือให้ไบโอก่อนลูกภูเขาขอหลังคาบ้านหน่อยภูเขาหลังคาอยู่ไหนไปนั่งสิ ภูเขามา เดี๋ยว ใส่หลังคาบ้านให้คุณครูเลย หลังคาอยู่ไหนนะ โหสูงมากเลยเด็กๆเพราะว่ามันมีสองชั้น นี่ตบมือให้น้องภูเขาค่ะ ไม่กล้านั่งก่อนนะต่อไป เด็กๆได้บ้านละ จะต้องมีของตกแต่งในบ้านนิดหน่อย อันดับแรกเอาอะไรดีนะ เตียงนอน อ้าวเตียงนอนใครจะมาใส่เตียงนอนดี ใครจะใส่เตียงนอนดี เอาใครดีนะคุณน้ำคุณน้ำมาเอาเตียงนอนนอนหน่อยคุณเขามาคุณเขามา เอาเตียงนอนใส่ซิจะนอนชั้นบนหรือชั้นล่าง อ้าววางเลยครับเตียงนอนโอ้โห มีเตียงนอนแล้วก็ต้องมีอะไรลูก หมอนถูกต้องมีหมอนเดี๋ยวคุณเขาไปนั่งก่อนนะลูกนะน้องตีนน้องตีนมาวางหมอนหน่อยแล้ว เอาหมอนนอนหน่อยเดี๋ยวเบบีจะไปนอนแล้ว เอาหมอนวางบนที่นอนหน่อยนี่ที่นอนอยู่นี่วางหมอนเลย อุ้ย นอนตรงนี้เลยต่อไป เอาอะไรดีนะโซฟา โซฟาต้องนั่งใช่ไหม ว่าเผื่อเมื่อยเอาบุรินลุกมาลูกบุรินลุกมา บุรินเอาโซฟานั่งดีไหนชั้นบนชั้นล่างเอาข้างบนเลยเหรอชมวิวเอาวางเลยครับ โอ้ยเก่งมากเลยเอาตบมือให้บุรินนะ ต่อไปตันโย โซฟาจิ๋วนอนนั่งตรงไหนดี เอาตรงไหนดี โอ้โหชมวิวเหมือนกันตบมือให้ตันโยงค่ะ ต่อไป ว้าวอะไรจ๊ะ
ตุ๊กตา
ตู้เสื้อผ้าอันเนวมาลูกมาอันเนวมาเอาตู้เสื้อผ้าวางที่เอาตู้เสื้อผ้าไว้ตรงไหนของบ้านดีเนาะ เอาวางตรงไหนดีคะ ตรงไหนดีตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้เลยใช่ไหมตรงนี้เลยใช่ไหมคะตรงไหนลูกเอาตรงไหน ตรงนี้น้องวางเองเลยน้องวางเองเลยเอาไปวางข้างในเลยลูกยู โอเคนี่ตู้เสื้อผ้าเอาตบมือให้อันเนวหน่อย ต่อไป มีตู้เสื้อผ้าอีกอันนึง มีอีกอันนึงอันจิ๋วอันจิ๋วอันเนวไปนั่งที่ก่อนนะคะน้องต้นคูณต้นคูณมาลูก ต้นคูณจะเอาตู้เสื้อผ้าจิ๋วไว้ตรงไหนดีคะ หยิบเลยลูกวางเลยค่ะวางเลยวางเลยวางเลย ไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะค่อยๆวางไปวางเลยวางเลย โอเค ตบมือให้น้องต้นคูณค่ะ โอเคคราวนี้บ้านเด็กๆเสร็จละ ก็ต้องมีอะไรปิด
หน้าต่าง
ประตู อันนี้มีหน้าต่างข้างบน2อันเลยแล้วก็มีประตูจะปิดประตูบ้านแล้วใครจะมาปิดประตูบ้านให้ดีนะน้องก้าวน้องก้าวมาก่อนนะใจเย็นนะน้องก้าวมาน้องก้าวมาปิดประตูบ้านให้หน่อยเร็ว น้องก้าวมาปิดประตูบ้านแล้วน้องก้าวมาแล้วน้องก้าวมาปิดประตูบ้านแล้ว ก้าวปิดประตูบ้านเลยจับประตูบ้านปิดเลย นี่ว้าวตบมือให้น้องก้าวแล้วขอบคุณครับ เด็กๆดูนะ บ้านของครูแอมนะคะนี่ มีบ้าน2ชั้น มีหลังคาหน้าต่างอยู่ไหนหมุนก่อน เห็นหน้าต่างไหมลูก นี่โอ้ประตูบ้านหลุดใช่ไหมคะประตูบ้านหลุดค่ะ รู้แรงไปหน่อยนึงประตูบ้านเลยหลุดเลย นี่ มีหน้าต่างด้วยด้านข้างมีหน้าต่างน่าอยู่ไหมเอ่ย น่าอยู่ไหมคะ น่าอยู่วางจำไว้นะว่ารูปไหนอยู่ตรงไหนสีอะไรเดี๋ยวคุณจะกลับจะพลิกด้านนะคะเดี๋ยวเรานับ1 ถึง 5แล้วครูเอ็มจะกลับด้านทันทีแล้วให้เด็กจับเองใครจับได้คนนั้นก็จะได้การ์ดตัวนี้ไปอ่ะเด็กๆนะพร้อมๆกัน1ดูข้างลูก3 4 5 6 7โอเคครูแอมปิดแล้วนะตืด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 เอาละเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าใครจะเป็นคนเล่นคนแรกสกายนั่งที่เดิมนะครับเอาใครเล่นก่อนดีเอายายิงยาวปากกระเป๋ายิง ใครชนะ ไหน เอาอีกรอบนึงยายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบดูไว้ คนนี้ เป็นกระดาษมาตังจะได้จัดเปิดก่อนจะเป็นมาตัง จะเป็นนิชาเดี๋ยวแป๊บนึงลูกแล้วก็เมนมินชาวดีแล้วก็จะเป็นน้องขุนเขาอ่ะมาตังเปิดก่อนหนึ่งลูก อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงไหนจำได้ไหม ยืนนั่งยืนขยิงเท้านั่งอ่ะนั่งดีๆอ่ะจับเลย อ้าวใช่ไหมเอ่ย ตบมือให้มาตังหน่อยให้มาตังจำได้อันนี้เป็นของมาตังเลยนะ อ่ะต่อไปเอามาตังเปิดต่อเลยลูก เอาละ โชว์ก่อน อ่ะต่อไปลูกอีกลูกนึงอยู่ไหนนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆ อุ้ย มาตังจำได้เด็กๆเก่งมากตบมือให้มาตังหน่อยอุ้ยคนอื่นจะได้เล่นไหมเนี่ยอ้าวต่อไปมาตังเอาอีก <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เอาตบมือให้มาตังอีกรอบนึงอ้าวคราวนี้เหลือแค่นี้มาตังเพื่อนจะไม่ได้เล่นแล้วเอาไหนมาตังเปิดอีกสิ อ้าวอยู่ไหนลูก ใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่มาตังหยุดนะต่อไปน้องนิชามาตังอยู่เฉยนะนิชาหาอันนี้เป็นของมาตังคนเดียว วางไว้ลูกวางไว้ อยู่ไหนดาวอีกอันอยู่ไหนหาก่อน หยิบเลยลูก ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อไปน้องนิชาวดีเปิด อีกอันอยู่ไหนคะ
สี่เหลี่ยม
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต่อไปคุณขาวเปิด หยิบหนึ่งอัน มาตั้งอยู่เฉยๆอีกอันนึงอยู่ไหน ใช่ไหมเอ่ย อีกอันอยู่ไหนคะคุณขาวเปิดอีกลูกนึงเลยค่ะโชว์เพื่อนเลย เปิดเลย ใช่ไหมเอ่ย ตบมือให้คุณขาวด้วย โอเค เดี๋ยวครูแอม ให้ มินชา กำปั้น ออเกส และนิชานะคะอ่ะนิชาเปิดก่อนคนแรก ว้าว อ่ะอีกรูปหนึ่งค่ะ ใช่ไหมเอ่ยใช่ตบมือให้มินชาหน่อยอ่ะมินชาเปิดอันต่อไปเลย อ่ะมินชาเปิดเลยลูก หัวใจเอาอีกอยู่ไหนเอาอีกเอาอีก ยังไม่ใช่อ่ะกำปั้นเปิดครับอ่ะนี่ของหนู กำปั้นเปิดเองหัวใจ อันไหนอีกอันหนึ่งลูก เอาเปิดเลยค่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะต่อไปออเกสเปิดค่ะ ออเกสเปิดเลย ได้ออเกสเปิดอีก ใช่ไหมคะใช่ อ่ะต่อไปออเกสหาอีกค่ะต่อไปเลย สามเหลี่ยมออเกสหาอีก
สามเหลี่ยม
ใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่อ่ะน้องนิชาเปิดค่ะ นิชาเปิดค่ะ สามเหลี่ยมอีกอันหนึ่งค่ะอีกอันหนึ่งค่ะอยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะหยิบเลยค่ะลูก ใช่ไหมคะใช่ อ่ะนิชาเปิดอีกค่ะนิชาเปิดอีกค่ะ วงกลมนิชาเปิดอีกลูกเอาอันไหนอีก ใช่ไหมคะ เก่งมากอ่ะนิชาเปิดอีก ว้าวถูกต้องไหมคะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะเด็กๆเดี๋ยวครูแอมจะเอารูปทรงพวกนี้นะ ถ้าเด็กๆอยากเล่นนะคะเดี๋ยวครูแอมจะเอาไปวางไว้ที่มุมเกมการศึกษานะและเด็กๆเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้เวลาเล่นทำยังไงนะเปิดก่อนใช่ไหมคะนับก่อนนับก่อนแล้วดูว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนพอเสร็จปุ๊บปิดลงปิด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 แล้วเราจำว่าเราอยู่ส่วนไหนแล้วเราก็เปิดออกมาให้มันเหมือนกันการ์ดนั้นก็จะเป็นของคนที่เปิดได้ถูกต้องอ่ะตบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ โอเคอ่ะเด็กๆไปนั่งที่ก่อนนะอ่ะไปนั่งที่ก่อนค่ะลูก ไปนั่งที่ก่อนค่ะ อ่ะคราวนี้ เสร็จแล้วไหนเรามาสรุปเรื่องบ้านกันก่อนสิบ้านของเรามีรูปทรงอะไรบ้างนะ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ใช่ไหมคะส่วนประกอบของบ้านนี่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมเล็กๆใช่ไหมคะ บ้านของเด็กๆมีไว้ทำอะไรอยู่ อยู่อาศัยใช่ไหมคะหลบแดดหลบฝนใช่ไหมคะ คราวนี้ ถ้าใครจะมาเล่น ชุดเครื่องเล่นนี้สามารถเล่นได้นะเดี๋ยวเพื่อนจะไปวางไว้ที่มุมบ้านเนี่ยจะอยู่ในบทบาทสมมุตินะคะส่วนตัวจิ๊กซอว์นี้จะไปอยู่ที่เกมการศึกษาโอเคไหมโอเคอ่ะคราวนี้เด็กๆพักก่อนนะคะพักก่อนนะแล้วเดี๋ยวครูแอมจะให้เด็กๆโยงเส้นรูปภาพกันนะคะไปพักมาแล้วนะคะวันนี้ครูแอมมีนี่อะไรเอ่ยแบบอะไรคะอะไรคะวงกลมสีฟ้านี่คือรูปทรงวงกลมเด็กๆเห็นไหมเอ่ยมองในหนังสือของตัวเองด้วยต่อไปตัวอะไรคะสีครีมสีส้มคืออะไรคะสี่เหลี่ยมพูดสิสี่เหลี่ยมต่อท้ายแหลมๆอะไรคะอ้าวสามเหลี่ยมวันนี้ครูแอมมีรูปทรงวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมจะให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นเอ๊ะโยงไปไหนดีนะใช่เลยเก่งมากให้โยงมาที่บ้านที่อยู่ด้านล่างเด็กๆสังเกตดูนะว่ารูปทรงข้างบนเนี่ยมันเหมือนบ้านอยู่ตรงไหนและเด็กๆก็ขี่ไปหาบ้านได้เลยอ่ะดินสออยู่ไหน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 ยางลบอยู่ไหนยางลบอยู่ไหนตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วพร้อมที่จะทำงานหรือยังคะพร้อมหรือยังคะโอเคเดี๋ยวเด็กๆโยงเส้นก่อนโยงเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ครูแอมดูนะว่าเด็กๆโยงเส้นรูปทรงเนี่ยถูกต้องไหมโอเคไหมคะโอเค